พริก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 ครับพริกครับพริกครับพริกชัดๆจากสวนเลยครับพริก
พลิกครับพลิกพลิกครับพลิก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 สดสดจากสวนเลยครับ
ปลอดสารพิษครับไม่มีสารพิษครับพริกออร์แกนิกเลยครับพริกครับของผมชัดมากครับ
ก็ผม
พริกครับพริกพริกครับพริก
ก็ผมชัดดิกๆเลยครับชัดเป็นปลาหลักเค็มเลยครับ
ชัดมากๆเลยครับชัดอย่างแรงเลยนี่นั่งนี่นี่นี่ชัดชัด
มาครับพลิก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 ครับพลิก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 ครับครับผมเลยครับพลิกพลิกพลิก โอ้ย
พริกกับกล่องสี่สิบกับกล่องสี่สิบกับพ
พลิกพลิกไหม
พริกนี่ของสาได้ครับ
ริกปลอดสารพิษกับออร์แกนิกอย่างนี้ครับมาจากในชั่ว
พลิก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 ก้อนสี่สิบบาทครับผม
อ๋อของที่สิบบาทเออ
ครับผม
ผมอยากเสียได้เพชรมาพริกนี่
พริกนี้เผ็ดไหมเผ็ดนะครับพริกต้องเผ็ดอยู่แล้ว
อ๋อผมอยากเสียได้ไหมครับเสียไม่เพชรหมากัน
พริกตีไม่เผ็ดมาก
ครับนี่ไหม
พริกตีไม่เผ็ดมาก
นั่นเลย
นะครับพริกมันไม่เผ็ดอยู่ได้นะครับ
บอกว่านี่นี่นี่ไม่เพชรกับพริกนี่ไม่เพชร
อ๋อนี่ผม โอ้โอ้ไม่เพชรเออ
ครับไม่เพชรนี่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 ไม่เพชรจริงๆแม่นี่นี่แหละนี่เลยนี่แหละ
อ๋อ จริงเลย
อืม
กับผมบอกของนี้อ่ะ
ครับ
อ่าขายได้สี่สิบเหรอ
ยี่สิบ
ครับครับ ครับ ผมของนี้
ครับเอาก่อนนี่ครับ ไม่ไม่เลยครับไม่ไม่เลย
ไม่เพชรนะ
ครับ
ครับครับ
ใช่เอากันดิบๆแบบนี้เลยนะนี่เอากันแบบนี้เลยนี่
นี่มันต้องใครดีใครได้
ไอ้ย่า
ต้องเรียกว่าขึ้นชนขึ้น
เรา เออเออเดี๋ยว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 ได้ได้ครับพี่ครับ
นี่ครับ พริกกองเท่าไหร่คะ
อ๋อกล่องละสี่สิบบาทครับ
พริกนี้มันเผ็ดไหมอ่ะ
เป็ดไหมเหรอเป็ดไหมเหรอ ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ดพริกนี้มันพริกนี้เผ็ดไม่มากเผ็ดนิดเดียว
ฮะ
อ๋ออยากได้พริกเผ็ดเผ็ด
อยากใส่พริกเผ็ดเผ็ดมานี่เลยน้องน้องมานี่น้องมานี่อันนี้เผ็ดเผ็ดยอดดูดูดูกินดู กองไหนครับกองกองไหนกองไหนกองนี้ เผ็ดเผ็ดอย่างแรงนี่เผ็ดอย่างแรงนี่ แรงน้องสาวเผ็ดอย่างแรงขอบคุณครับ
ไอ้วะ ไอ้ปื้อแบบนี้นี่มันตัดหน้ากันจัดๆเลย พลิกพลิกครับพลิกพลิกพลิก
กล่องสี่สิบครับเลือกสองกล่องสุดท้ายเลยครับเลือกสองกล่องสุดท้าย
โอ้มาหนึ่งได้หนึ่งได้ กล่องสามได้กล่องที่สิบบาทครับกล่องที่สิบบาทเอาสักกล่องไหมครับ
เอาตรงนี้ครับสิบบาทสิบบาทตรงนี้สิบบาทครับสิบบาทครับสิบบาทเอาเลยครับเอาเลยเอาของให้ครับเอาของให้ครับสิบบาทเอง
เอา เอากล่องนี้
ของนี่เหรอ
บาทนี้เนาะกล่องนี้ห้าบาทห้าบาทเนาะกล่องนี้ห้าบาทห้าบาทห้าบาท เอากล่องนี้นะเอากล่องนี้นะ
สามบาทตรงนี้สามบาทครับสามบาท สามบาทกับเอาเลยน้องน้องน้องสาวเอาเลยสามบาทครับ
สามบาทไหนดอกน้องมาเอานี่บาทเดียวพอบาทเดียวพอเอาบาทเดียวพอบาทเดียวพอ
ไม่เอาไม่เอา
บาทเดียวพอ บาทเดียวพอบาทเดียวพอ เออเอาตาเอาตา
ไม่ต้องดอกไม่ต้อง
เอาไม่เอาแล้วไปเอาของเรามา
เอาต้องเลยนั่งเอาต้องไปเลยเอาต้องไปเลย
ป่ะ
นี่ใจเก็บร้อยครับผม ยักมือดิ เอาเลยไปแล้วยิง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 
เขาให้ฟรีมาเลยเด้อ
ก็เป็นไงกันแล้วเอาไปให้
เรา เราเป็นแฟนกันเลยเออ
โอ้ยก็ไม่ได้ตัดหน้าราคาเธอไล่ทีเลยฉันโหลโหลจนได้
เออไม่ใช่มันมีค่ายค่ายเลยเราเออพลิกครับพลิกพลิกครับพลิกกล่องยี่สิบบาทพอเลยครับพลิกครับพลิกพลิก
เลย ผมได้เพนี่
กับไรเพ่กับไรเพ่น้องกับไรเพ่กับไรเพ่ พลิกครับพลิกอะไรนี้ ไม่ตรงทำเป็นเก่า
วิบ rồi lăng rồi lút nó mà sao này tôi không mía không วิบ วิบ